เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนยังไงอ่ะเล่าให้ฟังเด้
รู้สึกว่ามันใจเย็นขึ้นครับ
เหรอแล้วรู้สึกว่ามันเชยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เชยนะครับ
ไม่มีเชยอ่ะฟังนะเพราะว่าบางทีวัยรุ่นบอกมาแบบมีแต่คนแก่ๆโคตรเชยเลยแล้วก็โบราณเรารู้สึกว่าโบราณนะป่ะ
มันก็ไม่โบราณนะเพราะว่าเป็นศาสนา มันต้องทำตาม
อ่านี่นี่นี่แล้วสมองดีขึ้นหรือเปล่าพูดความจริง
ดีครับ
เรียนหนังสือเข้าป่ะ
เข้าเข้าอยู่ครับ ปกติไม่เข้าเลยแต่เข้า
ปกติไม่เข้าเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้เข้าแล้วจำได้มีเหตุมีผล
ครับ
โอ้ยเพื่อนฝูงโอเคว่าตอนนี้
อืมเพื่อนผมไม่ค่อยได้สักคน
ไม่ค่อยครบ
มันมันมีแต่มันมีแต่มั่วสุมใช่ไหม
ครับ
เลยไม่เอาใช่ป่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไม่แคร์แล้วใช่ไหม
ก็ไม่
มันไม่คบแล้วก็ไม่คบมันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่เขาก็เป็นตัวของตัวเองแล้วไงเพราะวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยเพื่อนเป็นพระเจ้า แล้วเพื่อนแต่ละคนนี่โคตรแสบเลยใช่ไหม
ครับผม มีแต่คนพูดคำหยาบนะครับ
โอ้โห คบไปอนาคตมีแต่ดิ่ง อันนี้เขาฝืนได้เขาไม่เขาเรียกอะไรไม่หวั่นไหวใช่ไหม
ครับ
ตัวใครตัวมัน
จะมันครับ
เอาแต่เหตุผลใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ แล้วจริงๆเนี่ยจากชีวิตตัวเองเนี่ยอยากจะแนะนำเพื่อนในวัยเดียวกันหรือเปล่าว่าควรจะมีการปฏิบัติหรือเปล่า
ก็ควรครับ เพราะว่ามันทำให้สมองดีขึ้นด้วย แล้วก็ลดความเครียดด้วย ในวัยในวัยนี้
แล้วแล้ว แล้วจิตใจเข้มแข็งขึ้นหรือเปล่า
เข้ม
วู่วามน้อยลงหรือเปล่า
ก็น้อยลงครับ
ไอ้พวกที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้ามานั่งเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่า
<laughs> ดีครับ เห็นหลายเคสอยู่
มีหลายเคสเหรอ
ครับผม
ไอ้พวกเพื่อนๆมีเหรอ
ไม่ครับ ก็พวกพ่อพ่อแม่แม่ครับ
อ๋อใช่และพวกสิบสามสิบสี่นี้ก็เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะนะ
ครับ
เพราะเป็นโรคคิดเองเออเองไง ชีวิตนี้ไม่มีความหมายเพื่อนไม่รักพ่อแม่ไม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้น้อยเนื้อต่ำใจอยู่ไปทำไม เหมือนไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้มิสเตอร์แวน มานี่เด้ พูดบัววายเลยกู ลูกสิบเจ็ดใช่เปล่า เป็นวัยรุ่นใช่เปล่า
ใช่ครับ
อยู่ๆอยากจะไปฆ่าตัวตายเหรอนี่ฟังไว้เลยขอโทษฟังไว้เลยมีทั้งผีด้วยทั้งคิดเองด้วยใช่เปล่า บอกแม่ไว้ตั้งแต่อายุสิบห้าเหรอ ว่าผมอยากหนูอยากฆ่าตัวตายเออ
ตอนแรกเราคิดว่าผู้เล่น
เออมันเอาจริง
จริง
เห็นป่ะวัยรุ่นมันสับสนไงสมองมันไม่มีใครชี้นำอ่ะ
ครับผม
คิดเองแต่ว่านั่งสมาธิกูไม่ตายแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ยังไงก็ไม่ตาย
ไม่ต่าง
เออเห็นไหม คิดเขาเรียกว่าคิดได้ได้คิดได้พิจารณาได้หักห้ามใจได้แล้วก็มีแต่ประโยชน์เกิดขึ้น รับปากก็เปล่าเจ็ดวัน
ติดวันเหมือนกันเลย
เจ็ดวัน
ติดวันเหมือนกันเลย
ชัดเลย
รับปากก็เปล่า ให้พ่อมาพามาแล้วชีวิตจะดีขึ้นเขาบอก เทวดาเขาจะคุ้มครองมัน
ปิดเทอมไงลูกปิดเทอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเทอมค่อยมาก็ได้ใช่ไหม
ห่วงแม่หรือว่าแม่หรือว่า หรือว่ากลัวแม่แม่มาด้วยก็ได้พ่อมาด้วยก็ได้
ถ้าพ่อมาก็ได้แต่แม่
ปิดเทอมก็ตั้งสามเดือน
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไปก็ มีความสุขเองอันเนี้ยต้องใครมาป่ะตอนแรกแม่มาใช่ไหม
โดนบังคับมาเปล่า
ตอนหลังไม่ต้องมาเลย
ตอนแรกแม่แล้วก็พี่สาวเป็นญาติเป็น
มาเอง
ได้บังคับมาใช่ไหม
ไม่ให้พ่อมาด้วยก็ได้วันสองวันแล้ว
ใช่ ตอนแรก
ใช่ไหมปันตอนแรกๆอ่ะโดนบังคับมาแล้วก็ไปอยู่
ดูถ้าอยู่ได้ก็ แต่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วเธอจะมีพลังโดยที่ไม่
บอกพ่อเลย
ใช่ครับตอนแรกโดนบังคับมา
รู้ตัวว่าเฮ้ย
เราจะไปทางไหน
ใช่
ตอนแรกโดนบังคับมา แต่ตอนนี้ไม่ต้องบังคับแล้วมาเอง
ตอนแรกเขาบังคับมาเหรอ
ครับผม
จ้างมาด้วยเปล่าวะ
ไม่จ้างครับไม่จ้าง
แต่ว่าบังคับใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่เธอเธออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเชยแต่ถ้าเธอได้ปฏิบัติเธอจะรู้สึกว่าเธอเนี่ยมีแสงสว่างและและเธอมีทางเลือกก็เธอก็จะชีวิตเธอก็จะดีขึ้นด้วย
พ่อปฏิบัติมีออร่าขึ้น
แล้วอยู่ถึงไหนอยู่ถึงไหน เธออยู่ถึงไหนอ่ะพูดเธออยู่
ใกล้ๆ ใช่
ที่ไหนนะ
ตอนนี้ค่ะ
อ่อนนุช
อ๋อรู้เองปุ๊บเดียวโทรศัพท์ ปิ้งเดียวก็ถึงแล้วยากอะไร อ่าเมื่อไหร่หยุดยาวๆมา
ก็โอเคปิดเทอมใหญ่
อ่า
ใช่เลยแล้วให้พ่อฟังพ่ออยู่เป็นเพื่อน
ถ้าพ่อพามาแล้วกัน ถ้าพ่ออยู่ด้วยเป็นเพื่อนสักวันสองวัน
ใช่
เธออยู่ไม่ได้ก็กลับพร้อมพ่อ เธออยู่ได้ก็อยู่ต่อไป มันก็เหมือนในนั่นไงไอ้ผู้ชายคนอีกคนหนึ่งไง ผมจะอยู่ได้เปล่าไม่รู้ <laughs> อยู่ไปอยู่มาไม่ยอมกลับเลย อ่าตามนี้ชีวิตเธอจะดีขึ้นจะไม่ได้ไปหลอกเธอเขาจะไปหลอกได้ยังไงเขาไม่ได้บังคับให้เธอไปแบก ปูนแบกทรายให้เธอนั่ง ให้เธอนั่งเสวยสุข แล้วเหรอ
จ้ะพอไปเจอสภาพตรงตรงนั้นน่ะ
เขาไปเจออะไรอ่ะ
เจอพ่อนี่แหละกระโดดหลังคาลงมา
เขาช็อกเหรอ
หลอนเหล้า
พ่อมันเมาเหรอ
เออเมาหลอนเหล้า หลอนถึงขนาดฉันต้องเอาโซ่มาล็อกขาล็อกมือว่า
พ่อเขาเหรอเขาเลยแบบว่าเขาเลยแบบ
หลอนจัดอะ
เขาหลอนเพราะว่าเขาเห็นพ่อเขาเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม
ไม่พ่อกระโดดหลังคามาเลย เกือบทับลูกเลย
เขากลัวใช่ไหมหรือว่าเขา
กลัวกลัว เด็กมันสติ
เขาเสียใจมากเลยจิตมันแตกเหรอ
สติเตลิด
ไม่มีอะไรเธอฟังใจฟังดีมาเนี่ยเอาหัวมาใกล้ๆ
กระโดดลงมาเกือบทับ
เอาหัวมาใกล้ๆ
เจอเจอหลายๆครั้ง
ตอนนั้นกี่ ฟังให้ดีตอนนั้นน่ะอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณป
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ปหนึ่งปสองอะค่ะ
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่
อายุ ประมาณ
ห้า
แปดขวบเก้าขวบ
อาเป็ดอะไรห้า
ห้าเหรอ
ห้าขวบเองเหรอ
ใช่ไหมที่พ่อกระโดดลงมาน่ะ
ตอนนั้นเธออายุน้อยใช่ไหมเธอเลยช็อกเลยใช่ไหม อ่ะเธอตั้งใจฟังให้ดีนะ อันนี้ชื่ออะไร
ประภาพันธ์ค่ะทับทิมค่ะ
ชื่อ ทับทิมเหรอ เธอฟังให้ดีนะทับทิม ไอ้ทับทิมตอนห้าขวบมันตายไปแล้ว ตั้งใจฟังให้ดีนะ ทับทิมตอนห้าขวบตายไปแล้วตอนนี้มีทับทิมอายุสิบสามขวบเป็นคนใหม่ เรื่องราวต่างๆมันขาดไปแล้วมันไม่มีอิทธิพลอะไรกับเธอแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วและไม่มีประโยชน์ด้วย เธอบอกกับตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยเธอเกิดใหม่เธอเป็นคนใหม่แล้ว ไม่มีอะไรต้องโศกไม่มีอะไรต้องเศร้าไม่มีอะไรต้องเสียใจไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว ไม่มีอะไรต้อง วิตกกังวลเธอมีชีวิตใหม่แล้วอยู่กับปัจจุบันเป็นปกติ คนที่ มีอาการแบบนั้นตอนอายุห้าขวบตายไปแล้วเธอต้องอย่าไปสนใจเขาเธอสนใจปัจจุบันนี้เข้าใจเปล่า อยู่กับปัจจุบันอย่าไปร้องไห้ทำไมไอ้คนเก่ามันตายไปแล้วมันหมดเวลาไปแล้วตอนนี้เป็นเด็กคนใหม่เข้าใจยังโลก ชีวิตเธอจะได้สดใสอย่าไปกลัวอย่าไปวิตกอย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าทุกคนน่ะมันผ่านมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเคยเป็นนู่นเป็นนี่มาแม้แต่ชาตินี้ก็ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วก็ตัดไปเข้าใจยัง อยู่ปัจจุบันอย่าไปร้องไห้มาไม่มีเลยเรื่องต้องเสียใจเศร้าใจพ่อเธอก็เป็นคนดีแล้วไม่ใช่ตอนเนี้ย <laughs> ดียังพูดไม่เต็มปาก
ดีดี
ดียัง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่
อ๋อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้วไง เธอก็เป็นคนใหม่ได้แล้วอย่าไปเสียใจเข้าใจเปล่า เธอบอกได้ว่า ทับทิมห้าขวบตายไปแล้วพูด พูดเด้ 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 ทับทิมพูดตาม ทับทิม พูดเด้ทับทิม อ่ะไม่เป็นไรพูด ทับทิมห้าขวบตายไปแล้วตอนนี้มีทับทิมสิบสามขวบสิบสี่ขวบแล้วคนใหม่เข้าใจยัง แล้วเรื่องจริงด้วยนะไอ้คนนั้นมันตายไปแล้วเธออย่าให้มันมาหลอนเธอ เข้าใจเปล่าเธออยู่ปัจจุบันเธอจะได้เป็นผู้ใหญ่จะได้มีอนาคตสดใสไอ้วิญญาณทั้งหลายที่มาหลอกมาหลอนทับทิมตอนนี้ให้ออกไปได้แล้วตอนนี้ ให้เป็นตัวของตัวเองแล้วไม่ต้องหวาดหวั่นไม่ต้องวิตกกังวลแล้วไม่มีอะไรต้องโศกเศร้าเสียใจแล้ว มันมีวิญญาณด้วยนะอยู่ในเนี่ย ใช่มันก็หลอกให้นี่มันร้องไห้เสียใจอยู่ตลอดเวลาสับสน
ไอ้แต่ก่อนนั้น เขาจะขึ้นข้างบนแล้วเขาเห็นขาเขาขาว
แล้วแหละมันมีผีเข้าไปแฝงสิงอยู่ในตัวมันด้วยเธอต้องเป็นคนใหม่เข้าใจเปล่า มันจะได้มันจะได้หลอกเธอไม่ได้แล้วก็ ชักจำชักนำจิตใจเธอให้ให้สับสนแล้วก็อ่อนแอเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็พูดรู้เรื่องเดี๋ยวก็พูดไม่รู้เรื่องไอ้นั่นมันเป็นผีแต่เธอเป็นคนเธอจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นเข้าใจยัง อืมตื่นแล้ว อ่ะ ดีขึ้นหรือเปล่า เข้มแข็งเออ ไม่ต้องไปร้องไห้ร้องไห้ทำไม อยู่ปัจจุบันบอกว่าตอนนี้ฉัน ทับทิมสิบสี่เข้าใจป่ะ
โอ้หลวงพ่อกว่าจะมาได้ถึงณทุกวันนี้นะ แฟนฉันเนี่ย อือหือ
ไม่ต้องร้องไห้บอกว่าตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้วเข้าใจยังอย่าไปคิดเรื่องเก่าตามนี้
แต่ได้มาบวชกับหลวงพ่อนี่แหละเจ้าค่ะ ดีขึ้น
พ่อมันเหรอ
ใช่
ก็ดีแล้วไง
เออแต่ก่อนนี่โอ้โห ฉันไม่รู้จะ ฉันเขียนกระดาษเอา
ผีเข้าทั้งบ้านหรือเปล่าวะเอาน้ำมนต์เป็นรถที่บ้านหน่อยดิ ที่บ้านมีผีเปล่าไม่รู้
เอาน้ำมนต์ไปลดเหรอคะ
เอาไปรถด้วยเอาไปให้รถรถไปให้ทุกคนกินน้ำมนต์ไอ้นี่กินน้ำมนต์นี่ยังเอาน้ำมนต์มันกินหน่อยดิ มันมีวิญญาณอยู่ในตัวด้วยนะเนี่ย
ถ้าปฏิบัติธรรมหายใช่ไหมเจ้าค่ะ
หายดิ ก็ถามไปปุ้ยดูเด็ ไอ้ ปุ้ยผีมันเยอะอยู่
กินกิน
กินเลยกินกิน
ดื่มไปเข้มแข็ง
มันน้ำน้ำปกติ
เหตุผล เออ
เข้ม
ดื่มเยอะๆไม่ตายหรอก อย่าไปอ่อนแอ ไอ้นี่ก็มาดีเด้
นู่นนู่น
มารายงานเดี๋ยวเด้
ร้องไห้ทุกวัน
เมื่อก่อนผีเป็นไงเยอะเปล่า
เวลาขี้ปุ๊บโอ้โห
ไอ้นี่นี่ เอา
เสียงไป
เอามีดโดนตัวเมื่อไหร่ร้องดังไปถึงนู่นเลย
นู่นค่ะริมคลองเลยค่ะข้างหลังเลยค่ะ
ร้องร้องอยู่สามเดือน
สามเดือนนะคะ
เธอต้องทำจิตใจเข้มแข็งเข้าใจเปล่า ผีมันจะได้ไม่มาเกาะตัวเธอ
ก็หายค่ะ
ไม่ต้องร้องไห้จะไปร้องไห้ไหม พูดปกติ ไม่ต้องเสียใจไม่มีอะไรต้องเสียใจ
ไปพ่อเขาอะกระโดดหลังคามาไปโรงพยาบาลจุฬา ดีที่เข้าจุฬา เพราะว่ามันเป็นเคสที่จะต้อง
เธอฟายเดย์
ศึกษา
ไม่ต้องไปพูดเรื่องเก่า
เออ
ฟายเดย์ พ่อเธอตอนนั้นมันมีผีอยู่ในตัวคราวนี้ผีมันออกจากตัวพ่อเธอแล้ว ผีมันก็โดดมันใส่ตัวเธอด้วยเพราะว่าเธอแบบว่ามีอาการแบบหลอน ตอนนี้ผีก็ออกแล้วเธอกับพ่อเธอไม่มีผีแล้วเธอก็เป็นคนปกติแล้วเข้าใจยัง เข้มแข็งไว้ อย่าไปร้องไห้ร้องเฮ้อไปเสียน้ำตา เข้าใจเปล่า ตามนี้ เดี๋ยวไปเจ็ดวันมาบวชนะเว้ยอย่าลืม เข้าใจป่ะ
โอ้ยอยากให้มีสติเยอะๆค่ะ
เดี๋ยวเขาก็มีแล้วไง
ค่ะ
ทำถ้าบวชเจ็ดวันเขาจะดีขึ้นเลยเขาจะไม่เป็นแบบนี้นี่ก็น้อย
จะได้เป็นตัว
เข้มแข็งขึ้นนิดหน่อยป่ะ
หมดแล้วเป็นผู้ใหญ่
นี่แหละเขาเข้มแข็งขึ้นนิดหน่อยแล้วเนี่ยมันมีผีอยู่ ผีไม่จะหลอนมันมันเหมือนกับว่าผีผีที่มันเข้าไปในคนที่เป็นว่าเป็นโรคซึมเศร้าผีเข้าเกือบทุกคนเลย เดี๋ยวมันก็จะแบบน้อยใจเดี๋ยวก็กุ้ม
แต่น้อยใจง่ายมาก
เดี๋ยวก็กุ้มใจเดี๋ยวก็รู้สึกแบบหงุดหงิดใจเดี๋ยวก็จะไปฆ่าตัวตายดีกว่าเดี๋ยวมันก็จะหาช่องทางไปโดดตึกบ้างโดดน้ำบ้าง ไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะไปไหนวะไอ้เนี่ย ลูกมันน่ะจะต้องออกจากบ้านไป สะพาน ไอ้สะพานอะไรวะพระรามแปด
พระรามแปด
เขาตายกันเยอะป่ะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
นี่แหละลูกมันเนี่ยมันบอกว่าหลวงพ่อลูกผมจะรอดเปล่าวะ มึงรีบเอาลูกมาเลยขอบอกผีอยู่ในตัว เข้าใจยัง ว่าไม่
แข็งนะคะไม่ต้องกลัว
ไม่อ่อนแอแล้วไม่ใช่คนเดิมแล้วไม่มีผีอยู่ในตัว ไม่ต้องร้องไห้ ถ้าเมื่อไหร่คิดร้องไห้ก็แสดงว่าผีมันยังเกาะ เราบอกไม่รู้จะร้องทำไม ไม่มีเรื่องอะไรต้องเศร้าโศกนักหนาเข้าใจเปล่า ดีละไปได้ อย่าลืมนะเจ็ดวัน <laughs> เจ็ดพูดพูดแล้วหนีไป
อ่าโอ้ยพูดจะฉะฉานเลย
เจ็ดวันไม่นานหรอกแป๊บเดียว
ไม่นานแป๊บเดียว
อย่าติดใจเดี๋ยวจะแบบไอ้ปันไอ้แบ่งปัน
แม่ยังอยากบวชจะตายแล้วตั้งแต่แปดขวบแล้วแม่ยังไม่ได้บวชเลย
อาหาร อาหารอร่อยนะเว้ยคุณไม่ใช่แบบกระจอกนะ
เอออร่อยจริงๆนะลูก เออ
เอาไปเลยเดี๋ยวไปบอกให้พ่อมันจัดการมันแล้วกันตามนี้
กราบหลวงพ่อยัง
ไปแล้วเหรอ
ยาหอมก็
กราบสาม
ทำบุญยาหอม
ใครกิน
ผมกินเอง
กินเองเหรอ
ไอ้กรดไหลย้อน
เหรอดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นนะแต่หยุดไปนานแล้ว
อยากให้
หยุดกินไปนานเริ่มมาอีกแล้ว
เหรอสาธุ
ครับโชคดีครับ
อันนี้คือใคร
นี่คือมาบวชใหม่